ดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาและสงเคราะห์ จุดธูปอันสำคัญครั้งนี้คืออยากบอกกล่าวเราแจ้งดวงวิญญาณอีเมครั้งมีชีวิตรวมใส่ค่ากับพ่อกับลูกกับหลานญาติมิตรคนใดก็แล้วแต่ล่วงเกินกันโดยกายว่าจาใจต่อหน้าลับหลัง เออเจตนาก็ดีเพิ่นบ่เจตนาก็ดีเพิ่นจื้อได้ก็ดีจื้อบ่ได้ก็ดีเด้ออีแม่เด้อนี่คือความบริสุทธิ์ใจปาดเออธนาเว้าออกอาตมาเป็นตัวแทนจงเอาหัวสิกรรมน้ำเสียซึ่งโทษใจเป็นบาปเป็นกรรมต่อผัวต่อลูกต่อหลานญาติมิตรเออผู้คล้องมุ่นคล้องมั่งไก่เจริญรุ่งเรื่องต่อไปให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อที่แน่ให้เจ้ามารับเอากุศลผลบุญน้ำลูกน้ำผัวมือนี้ตั้งใจแจกเข้าหาเพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญ เออเพื่อจะได้ใส่ส่วนนี้ขึ้นสู่สวงสวรรค์จะได้มาใส่กรรมใส่เวรต่อผัวต่อลูกต่อหลาน เจ้ามาแล้วเขามาประลำบุญพิธีมุงนี้พระท่านใดพระพุ่มเจ้าทีเพิ่นยังขัดยังขวางยุคฉะนั้นก็ขอความ กรุณาเมตตาสงสารต่อพระพุ่มเจ้าที่ที่ปกปักรักษาบ้านหลังนี้และจงเปิดประตูสีปองสีด้านสีทิศอนุญาตให้ดวงวิญญาณโยมแม่พิกุลน้ำแสง เข้ามายินดีปีดารับเอาบุญกุศลน้ำผัวน้ำญาติน้ำมิตรน้ำโลกน้ำหลานทุกท่านทุกผู้ทุกคนอย่างสะดวกสบายสาเด้อมงมงมง อ้าว โยมผู้ใดสะดวกลุกผู้เดียวเด้อ ร่วมถูกยุบปะเมื่อพี่น้องไปปักต้นตะไคร่นะเด้อไปผู้เดียวเด้อไปผู้เดียวฝากกันไปเลยเอาประนมมือไว้จากสิบนาที เออต้นตะไคร่นะเด้อโยมพอเด้อไปปักมหันโตอันนี้บ่ต้องเจียวเอาไปแต่ยกมือมือเจ้าไปปักนะเด้ออันนี้ไปนี่เออไปผู้เดียว ตอนนี้ เกิดกับตายนะ กับข้าม คือสามี พันยา คู่กันมา แต่โลกก่อน นับโอ้ยน้อพ่อโอ้ยน้อแม่ เพิ่นบอกว่าเมืองบ่ตายนี่บ่พอ ในแดนไต นี่บ่ มี นับ แม้ สิเป็นนายหรือเป็นเจ้า เป็นพระสงฆ์ผู้ทรงค่าเป็นชาวไร่ชาวนา กาสิกรรมตำต่อยกะหามุมดอกมิงมอนนี่ละหนูเพิ่นจึงว่าเกิดแล้วตายวนเวียนวาย ดินถมกา ย สิ้นเป็นเท่าคุณโยมเออเออเออ ทุกทุกคนคันบ่ตายเท่ากะตายหนุ่มคันบ่ตายหนุ่มกะตายเท่าคนเฮาเอิ้นนั่นว่าตาย นับ เปรียบประมา คือคุณเมธิกุลน้ำแสงของเฮา นี่แล้ว แล้วนี่ตาย โอ้ย บ่ เป็นตายเล่น เล่น เช่นพวกหมูดละคนนา สา อีกอย่างนิ้วมูนั้นเขาสมมติและแสดงเอาเองก็แต่งเอาไปตามเรื่อง บัดคุณเมพิกุลน้ำแสงของเฮา ตาย จนหมด ตายโนจนเสีย เลือดอยู่ เพียงแต่สากเท่า โน เม โน เจ้า นั้นโนมาตายจากผัวตายจากลูกและเต่าทั้งของเขาเจ้าแต่งมา เม พี่กุลเอ้ยขันเจ้าตายไปแล้วนั้น โลดบ่คือตอน ตั้งแต่เจ้าไปเขา ยังมีมือ สิกลับมา จังมีมือ สิคง เตา ชาวบ้านอื่นเมืองไก่เพิ่นไปหาเที่ยวขาดยังได้คงว่าเต่ามา แม่เอ๋ย คันว่าเจ้า ไปใคร ยังสิได้ กลับมา คันว่าเจ้าออกไปนะ ยังสิได้กลับเข้าบ้าน เกินว่าทรมานหาย เนียวอีเมพิกุลน้ำแสงนี่มาตายบ่มีมือ เสพเปิ้น เตือน เอิ้นบ่ลูกโปกบ่เฟินแม่นคอยแล้วกะทอคอย แม่เอ๋ยขั้นเจ้าตายไปแล้วนั้น สางมาไปวังวาง บ่ เดียวหลังขึ้นมา สั่งโนเมโน คันบ่อื่นสั่งไก่สั่งบ่อื่นสั่งไก่ดอกเนโน แม่เอ๋ยแม่ ขั้นเจ้าตายไปแล้วนั้นลูกผัว มานั่งหลับตาย้อนคิดถึงอดีตเขา ตั้งแต่แม่เป็นคน ได้งาใส่ไพ่เพียงเพิ่งกันขยันช่วย ตั้งแต่ข้าวบ่ทันมวย การงานบ่ขานโก โอ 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 มา คิดทอดเล่าลายเดชโน ตั้งแต่กี่นั้นนะ ตั้งแต่กี่นั้นนาได้กินข้าวดอกความพา ได้กินปลาดอกความถ้วยได้กินกล้วยดอกความหวี แม่เอ๋ยมีลูกสาวเจ้า ลูกชายเจ้ามานั่งวาดภาพคิดเห็นตั้งแต่ข้างก่อนจริง ลูกชายแม่ ลูกสาวแม่ตอนเป็นเด็ก แม่พี่คุณน้ำแสงนั้นนะจังเคยบายแพ้ผาดกะผัดวียุงเงียนนับ ถ้านาพัดกินบ่เป็นสาววภากุลจินบ่เป็น พนมบุญจินบ่เป็นวีรพันธ์จินบ่เป็น ตลอดหลานสาวหลานชายจินบ่เป็นแม่ก็เคยตาเข้าไปตำมับแล้วกระจกเข่าฮ้อนฮ้อนจูกองหนึ่งสายไม่ไม่ ยำใส่กวยตีปอนเลอลูกสาวลูกชายนอนบ่หลับแม่พี่กุลก็คือ เออเออเออกลม ถนอมเลี้ยงลูกชายลูกสาวจนในการบานจนได้ไพ่ได้เคยได้หลานเหลนไว้หยอกเจ้าไว้ชมเชย เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคุณเมพิกุลน้ำแสงเล่าบัดบุญน้อย หัวเขาน้อยมาตายจ่อยจากไป นอเม โน นี่ อี ยังตั้งแต่มือนั้นหอดมือนี้ ปล่อยแต่อีพ่อบุญโถมลูกชายลูกสาวลานลิ้นเอ่ยอายน้องนี่ไว้ให้ให้หำระกำโอก หาความสุข บ่ มี เลยแต่มือเบกเจ็บป่วยหรือตายไปนั้น ยามกลางคืนนอนหลับไปพากันฝันเห็นหน้ากลางเว้นมาพากันเบิ่งแต่รูปแต่บ่สวงบ่เศร้าบ่เบยเบาความจิตทอดเป็นห่วงมือนี่เลิกดีงามงามจึงได้พร้อมกันสร้างอุทิศส่วนกุศลหาเด้อเมเด้อให้แม่มารองรับส่วนกุศลวันนี้แนวใดดีพ่อบุญถมกระบอกลูกบอกหลานจัดเตรียมมาพร้อมทั้งเสื้อผ้า อาภรณ์เพิ่นหน้าไว้ หมดทุกสิ่งแม่เออเออเออ มี ทั้งปลาปินปิ่งของหวานของข้าวมากผู้บุหรี่ตกแต่งใบอยู่หันในอยู่หัน แต่งใส่ผ้า ว่ามาเด้อ มา เด้อ ในตอนนี้ เป็นว่าวิญญาณเจ้า เมพิกุลน้ำแสงเน่าจุดใสกะแล้วจาเบเอ๋ยมาบ่กินรูปร่างพงเสือบ่ฟ้าจัง จังบับมามาหอน มาหอดหาดหน้าดอนเจ้าจะได้นั่งเจ้าเด้อเมเด้อ มาหอดดอนหัวนา มาหอดป่าป่าแต่จะเบเล่นดอกอยู่เฉย อย่าจุดเล่นระวังเกยบนนินขาดหน้าดอนเดอเมเดอท่านเจ้าหลงหนทางให้หลับฟังเสียงนี้ มา เด ดี อย่าเครื่องแขนเม่นสาง พ่อบุญถม ลูกชาย ลูกสะใภ้ หลานเลนเคยคนใดก็แล้วแต่เด้อเมเด้อสิ่งที่แล้วนั่นขอให้เมแล้วมาจึงได้โลกโทษให้อภัยบางอย่าใส่กรรม ว่ามาเด้อมาเด้อ เมพิกุลเอ้ย ว่ามาเด้อในตอนนี้ดวงวิญญาณอีเม ขันเจ้ามาหอดน้ำให้เจ้าทอเหือกายเด้อเมเด้อให้เจ้าพายเงือนี้กะลองลอยมาทั้งที่ข้ามผู้พานผู้เก่าผู้สัมภา หน่วยได้มันขำยาหากกี่เมมาเทเทเจ้าเวลินดอกอยู่เฉย ว่ามาเด้อ มาเด้อ อ้าวลุกขึ้นสะบัดนี่อีพอผู้ใดเออพ่อบุญถมลุกขึ้นก้อนมูจิบฝ่ายผู้ละสามเส้นสามเส้นนั่นเด้อ ในตอนนี้ดวงวิญญาณอีเมมาหอดปะลำแล้วเสียงเซลเซลมูลูกหลานผัวก็ดีใจชมเสิน เชิญเจ้าภาพรีบลุกขึ้นจิบเอาฝ่ายผู้ละสองเส้นคอยเว้าผิดนึกว่าพระสามองค์ผู้ละสองเส้นสองเส้นเส้นขาวขาวงาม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 เส้นขาวขาวของของเด้อพอเด้อมายังละวตีมาพันแขนมัดคอผูกแขนอาตมาทั้งสองรูปนี่หลับเป็นตัวแทนอีเม ความหมายว่าไทยเอาเงินเอาซ่านเอาที่ดินที่ดอนสนมนหัวปานเมื่อเราไปแล้วเราสิบ่ห่วงบ่ใจขอสำคัญนั้น ยาสะโฟกแต่ฝ่ายเด้อผู้ละบาทก็ยังดีหรือบ่หลายก็นั่นแบ่งพันแบ่งห้าร้อยตัวคอยแห่งดีหลาย ผู้เทศอยู่นี่บ่ห่วงดอกห่วงอีเมผู้เล่าสิขึ้นสวรรค์พูน หาเล่าอยากไปสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นใดก็แล้วแต่ แต่ก็สิไปบ่ได้เงินสิซื้อก็บ่มี โอ้โอ้โอ้ เด้อเพราะฉะนั้นผูกเงินน้ำเน บาทเดียวก็ดีสลึงหนึ่งก็ได้เพิ่นเสียวไปซื้อเจ้าที่ทางสวรรค์เอาไปพุ่นเด้อพอเด้อ บ่ต้องผูกก็ได้พาดปั๊บโลดมันจังบ่ซุ่นแขนพระ <coughs> กันโควิดหนึ่งกันอาบัติสองสันตัวพอใส่ผูกได้ไม่ยิ่งผูก บ่ได้ <laughs> อ้าวเว้าดอกเจ้าเล่นกะล่องใจเจ้าเบิงเจ้าเบิงมันสิกินจังน้ำหรือเสียหอนบัดจังไฟในตอนนี้แม่เอ๋ยแม่ หมู่ลูกหมู่หลานคณะเจ้าภาพศรัทธาทุกท่านเพิ่นกะลุกบึนบึนขึ้นแล้วละลูกเพิ่นกะบ่ลุกถือแต่ฝ่ายมาดอกแม่เอ้ยเงินก็มีอยู่บ่หน่อยบ่หลายถือว่าซื้อเธอทั้งสวรรค์ตลอดแพ้พันอาภรณ์ ทั้งฟูกหมอนของใจญาติพี่น้องสามีลูกหลานไผ่เคยให้ด้วยของที่ควรค่าเป็นบุญญาแปรสภาพให้เป็นของทิพย์ล้วนจะสูญเสียงขาดหายเด้อเมเด้อเป็นผลท่านที่ลูกหลานญาติมิตรสามีท่านให้เมจงให้พ้นอบายจะพุ่มทั้งสี่ผาดอโลดนางเอ้ย ให้ยิบเมได้เสวยอยู่ความสุขโยวิมานตาการโก ขั้นเจ้าโง่ลงมาเกิดมนุษย์นี่ให้มาเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นมิตรเกิดตระกูลใดก็แล้วแต่หรือจุติไม่ไว้ให้มาเกิดในน้ำโลกน้ำลานหลานสาวหลานไข่ไผ่ก็ได้เด้อเมเด้อให้มาเกิดเป็นลูกเป็นหลานญาติตระกูลคือเก่าม้วนญาติมิตรลูกเต้าจงคือ ดามดอกดังเดิม ผลสินทานคณะเจ้าภาพปืนี ที่ละลายมากล้นในสมเด็จสมทรงดังใจใหม่เด้อเปเด้อ ขอแค่สมดังใจประสงค์คอยสมดังใจ ที่แต่งทานวันนี้ ให้บุญกุศลน้ำสวย น้ำยู น้ำสู้ทุกบาทอย่าง ให้เจ้าภาพถูกทุกคน จงลำลำรวยรวย และถูกหวยลอตเตอรี่เป็นเศรษฐีมือวันที่หนึ่งมิถุนาเด้อจมเด้อ ล่องเบิ่งเด้อเก้าหนึ่งกับหกหนึ่ง กับเจยกกุดห้องบอกคอย ผ่านมามันว่าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดคอยก็เลยเริ่มกลับบ่ถือกซ้ำแต่งวดนี้มันห้องอีหลีเด้บ่แม่นบอกหรือว่าหยอกเล่นหรือว่าตัวกันเก้าหนึ่ง ห้องสี่เถื่อขนชิงคอยลุกยาบยาบยาบประมาณว่าตีหนึ่งสอง ล่องเบิ่งเด้อพี่น้องขั้นบลางกระบน <laughs> เอาละน้อพี่น้องประนมมือขึ้นสาทุกคนโซทุกท่านในตอนนี้อาตมาภาพกสิขอข่าวสารละไปถึงเทวา เทวาขอข่าวสารไปถึงท่านว่าอีพ่อบุญถมทั้งลูกชายลูกสาวหลานไผ่เคยเอื้อยอ้ายน้องนงอยู่เมืองมนุษย์นี่ส่งกุศลไปหาส่ง พาลาไปให้ ด้วยดวงใจอันคิดโหดและเป็นห่วง ยังกระตุนอยู่ในสวง ยังเป็นวังเมธิกุลจุบอลอด ยังคิดถอดคุณความดีอีเมพิกุลน้ำแสงเล่าฝากไว้เหตุไว้ เมืองมนุษย์นี่อยู่บ่แล้วกุศลแก้ว ให้ทรงเถิง เนียมทอเด้อ บาดนี้ตอนสุดท้ายที่มันไม่ มันไม่ก็จะขอลา ทุกคนละที่ได้เดินทางมา ทุกคนละที่ได้เดินทางมามันเป็นเวลาก็สมควรแล้วเป็นเวลาก็สมควรแล้วขอให้ละกะจงแคล้วคลาดปราศจากโมเวนภัยกลับไป กลับไป บ้านของตนทุกทุกคนจงประนมทุกทุกคนจงประนมยกมือขึ้นสิบนิ้วไว้เหนือคิ้วละตั้งละทิละทองรับรองรับรองการบูชาไหว้ขอลา องค์พระพุทธทั้งพระธรรมพระสงฆ์พร้อมนอบน้อมผู้มีคุณละเทกรุณละกะเลเมตตา ที่ได้ ท ได้ไขวิชาเป็นปัญญาให้เจริญเป็นปัญญาให้เจริญยกมือ ยกมือ ยกมือขึ้นบายบายยกมือขึ้นบายบายขึ้นบาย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 ตะวันสามโมงคลาย โมงคลายจะจากจนละเนอหากแม้นหากแม้นหากแม้นจะมีเงินเนอหากแม้นจะมีเงินเนอหากมีศรัทธาจึงโทนิมนต์ฉันอีกเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อเด้อจมเด้อผู้ลาเด้อจมเด้อเด้อยมเด้อเด้อเอา สมัสเลไปจังสันที่นี่ เต้ยแล้วเนาะพ่อใหญ่เนาะเอาบ่ต้องเต้ยละซ้ำนี่ละเนาะ ยายสิ่งเถาะมันสิผิดระเบียบ <laughs> เออออกอากาศซ้ำพระบ้านไหนมาเป็นบ้าว่าสิจับซึกซะสนเนาะเอาซ้ำนี่ละ <laughs> เอามวลพ่อหอมปากของพ่อเป็นยาปรมัตถะอีพ่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาและสงเคราะห์ จุดธูปอันสำคัญครั้งนี้คืออยากบอกกล่าวเราแจ้งดวงวิญญาณอีเมครั้งมีชีวิตรวมใส่ค่ากับพ่อกับลูกกับหลานญาติมิตรคนใดก็แล้วแต่ล่วงเกินกันโดยกายว่าจาใจต่อหน้าลับหลัง เออเจตนาก็ดีเพิ่นบ่เจตนาก็ดีเพิ่นจื้อได้ก็ดีจื้อบ่ได้ก็ดีเด้ออีแม่เด้อนี่คือความบริสุทธิ์ใจปาดเออธนาเว้าออกอาตมาเป็นตัวแทนจงเอาหัวสิกรรมน้ำเสียซึ่งโทษใจเป็นบาปเป็นกรรมต่อผัวต่อลูกต่อหลานญาติมิตรเออผู้คล้องมุ่นคล้องมาก็เจริญรุ่งเรื่องต่อไปให้ร่ำให้รวยเด้อแม่เด้อ